หัวข้อของการจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบห้า นะครับ โดยนะครับ โดยกิจกรรมเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย คุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับ ซึ่งได้ประสานแล้วก็ได้ประสานเชื่อมต่อมากับทางคุณหน่องนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับปรบมือต้อนรับนะครับ นายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับ คุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับ จะมากล่าวเปิดต้อนรับให้กับพวกเราครับ ขอปรบมือต้อนรับครับ
ปรบมือ ปรบมือ
เชิญครับนายกเชิญเลย
ขอบขอบคุณคุณหน่องมากๆนะครับ ก็นะครับเนื่องจากที่เราได้นะครับได้พบกันที่งานสายเยรักนะครับสองรุ่นนะครับรวมถึงสมัชชาของสมาคมนะครับหลังล่าสุดก็ที่เราเจอกันงานผู้นำนะครับที่เขาใหญ่เป็นไงบ้างนะครับหลายคนคงน่าจะสนุกสนานและได้รับความรู้เต็มที่นะครับก็เลยนะครับคิดว่าวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นวันเริ่มต้นครับในการนับจำนวนนะครับบริษัทที่จะจ้างงานคนพิการนะครับซึ่งก็จะมีความหมายกับพวกเราเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเมื่อบริษัทไหนที่มีพนักงานหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะต้องนะครับดำเนินการตามกฎหมายก็คือจ้างคนพิการหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่านะครับเป็นโอกาสทองของพวกเรานะครับที่เราจะนะครับมาช่วยกันนะครับกระตุ้นแล้วก็ให้ความรู้พวกเรานะครับผ่าน Zoom ซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีการที่ง่ายนะครับที่เราได้เจอกันทั่วประเทศนะครับก็อยากให้พวกเราเข้ามาฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็คิดว่านะครับจะนัดเจอกันทุกอาทิตย์นะครับอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับเพื่อที่จะได้ตามยุทธศาสตร์นะครับที่เราวางไว้นะครับเก้ายุทธศาสตร์ก็จะมีหนึ่งในยุทธศาสตร์ก็คือเราจะต้องให้ทุกชมรมนะครับต้องมีการจ้างงานอย่างน้อยอย่างน้อยนะครับสามคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่ได้มากแต่อยากให้พวกเราได้เริ่มต้นนะครับว่าในการจ้างงานคนพิการเนี่ยนะครับเราจะมาความรู้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะได้ให้เกิดการจ้างงานคนพิการนะครับในจังหวัดของเราให้ได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในกลุ่มนะครับที่ผมทำการทดลองเวลาจะทำอะไรแล้วแต่ทดลองทำกลุ่มเล็กๆก่อนเมื่อมันได้ผลแล้วเนี่ยนะครับจะจะขยายผลให้เกิดผลดีกับพวกเราทั่วประเทศนะครับข้อแรกก็คือนะครับก็อยากให้พวกเราได้นะครับ รวมตัวกันนะครับเพื่อยื่นเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามหรือสามสิบห้าเนี่ยเรารับมาได้หมด นะครับ ให้กับจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับอย่างน้อย เราต้องมีรายชื่อคณะกรรมการของพวกเราหรือสมาชิกของพวกเรานะครับส่งเข้าไป นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนพวกเราให้ ในการเขียนนะครับเขียนโครงการเอกสาร ส่งเข้าไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอยากให้พวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นประธานชมรมเลขาเฮรัญญิกหรือสมาชิกทุกท่าน นะครับถ้าสนใจนะครับอยากจะได้การจ้างงานมาตราสามสิบห้า ให้กับลูกของเรานะครับซึ่งจะได้เงินนะครับแสนกว่าบาทเกือบแสนสองอ่ะพูดง่ายๆนะครับก็คือ วันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยนะครับ ก็คือสามร้อยนะครับยี่สิบแปดบาทนะครับคูณด้วยสามร้อยหกสิบห้าวัน นั้นเนี่ยถ้าเรา ทุกคนนะครับถ้าเราตั้งเป้าหมายร่วมกันนะครับที่อยากจะได้ งานนะครับมาตราสามสิบสามหรือห้าเนี่ย ก็จะทำให้เรา นะครับ มีการจ้างงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นะครับและถ้าเกิดว่ามันสามารถ มีได้ทุกจังหวัดได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ แล้วข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งหมายเลขด่วน เอ่อเป็นข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งที่พวกเราคำนึงกันว่าเอ๊ะ การจ้างงานคนพิการเนี่ย ของผมเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับ ไม่มีการจ้างงานคนพิการหรือ มากไม่มีบริษัทใหญ่ๆอยู่ในนั้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับจริงๆการจ้างงานเนี่ยสามารถจ้างได้ทั่วประเทศเลยนะครับเราสามารถที่จะไปหางานของจังหวัดอื่นๆได้นะครับอย่างล่าสุด นะครับผมก็ไปที่ จังหวัดระยองมานะครับ แล้วก็เขาจัดงาน วันคนพิการ นะครับพบกับผู้ประกอบการ นะครับซึ่งก็ทำให้เรา นะครับลองรวมกลุ่มกันไปแล้วก็ไปทดลองดูนะครับปรากฏว่าได้ผลไม่อย่างมากนะครับเราทำบัวชัว ของสมาคมไปทำนามบัตรไป แล้วก็รวมกลุ่มนะครับโดยการเอาประธานชมรมด้วยหรือคนที่สนใจนะครับ ที่เก่งๆนะครับเข้าไปประกบผู้ประกอบการนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้างวดนี้ถ้าเราได้การจ้างงานเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้ทั่วประเทศเราเนี่ยมีงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากการทดลองครั้งแรกที่ระยองนะครับก็ได้ผลมาอย่างมากครับซึ่ง ถือว่า เราจะทำงานในเชิงรุกนะครับเข้าไปหาผู้ประกอบการ เข้าไปหาพมจ.จังหวัด เข้าไปหาแรงงานนะครับเพื่อนำเอกสารต่างๆเหล่านี้ ให้ถึงมือเขาให้ได้ เมื่อเขาต้องมีการจ้างงานเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องเรียกพวกเรานะครับเข้าไปนะครับเพื่อที่จะได้ ตรงตามเป้าหมายที่เขาต้องการหรือบางบริษัทเนี่ยนะครับตอนนี้ส่งเงินเข้ากองทุนไปจำนวนมาก อย่างระยองเนี่ยนะครับ เชื่อไหมต้องจ้างคนพิการ หนึ่งหมื่นสองพัน คนเนี่ยปรากฏว่าจ้างคนพิการได้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเหลืออีกต้อง นะครับ เป็นหมื่นกว่าตำแหน่งอะนะครับเราจะทำยังไงให้บุคคลเหล่านี้ที่เขาส่งเงินมาตราสามสี่ให้เขาเปลี่ยน มาจ้างงานเราให้ให้ขึ้นนะครับหรืออย่างจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเราไปมาล่าสุด นะครับเขาก็ต้องจ้าง สองหมื่นห้าพัน คนนะครับแต่ก็จ้างได้แค่นะครับ เอ่อ สองพัน กว่าคนนะครับ เขาต้องจ้าง สองหมื่นหกพัน คนเนี่ยแต่เขาจ้างได้สองร้อยคนเองนะครับก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเพราะฉะนั้นเราจะทำไง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะมาถึงมือพวกเราให้ได้ นะครับวันนี้ก็เลยผมก็เลยเอ่อบอกนะครับชวนคุณหน่องนะครับแล้วก็ บอกปุ๊ช่วยกันเปิด Zoom ให้หน่อยนะครับแล้วเราจะได้พูดคุยกันเราจะได้เอาความรู้ตรงนี้ นะครับไปเริ่มต้นใช้ครับเพราะตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องช่วยกันจับมือกันนะครับแล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรต่างๆก็ จะได้ นะครับนำเสนอกันโดยเฉพาะผมหัวใจสำคัญที่สุดนะครับในการที่ว่าเราจะได้เงินแสนกว่าบาทเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ
นายกครับเปิดไมค์ครับไมค์
ไม่ปิดเอง นะครับก็ก็อยากให้พวกเราได้ได้ นะครับ ได้แนวคิดตรงนี้ไปนะครับก็เลยเชิญหลายๆท่านนะครับซึ่งก็อยากให้พวกเราเริ่มต้นเลยนะครับแล้วเราจะได้ช่วยกันนะครับ ต่างๆนะครับ วันนี้ก็เชิญวิทยากรนะครับที่ผมได้พาไป นะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้เราก็จะไปอยุธยาอีก นะครับ ที่เราก็จะทำการโทรไปนัดหมายตามบริษัทต่างๆนะครับที่มีการจ้างงานนะครับเราก็โทรไปประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย บริษัทแล้วนะครับ เราก็จะมีบริษัทที่จ้างแล้วนะครับ ยังไม่เคยจ้าง จ้างไม่ครบมันจะมีหลายหลายแบบนะครับ จะนำเสนอหมดนะครับอันไหนที่เขา นัดหมายให้เราเข้าไปพบได้ เราก็จะเข้าไปพบนะครับ จะส่งทีมงานต่างๆเหล่านี้แหละครับ อย่างนั้น เดี๋ยวเชิญคุณหน่องดำเนินงานต่อเลยนะครับเพื่อพวกเราจะได้เข้าถึงเนื้อหานะครับที่เราต้องการอยากจะได้ความรู้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากรู้สึกจะเข้ามาฟังกันประมาณโอ้หกสิบสองคนแล้วถือว่าเยอะมากว่า
ใช่ครับ ครับ
หัวข้อการจ้างงานเป็นสิ่งที่สนใจนะครับแล้วผมอยากให้นะครับที่ผมเคยพูดมาเป็นเวลาหลายปีนะครับบัตรคนพิการเรามีเงินเป็นล้านซ่อนอยู่ในนั้น พวกเราต้องช่วยกันหาให้เจอนะครับว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วเราจะทำไงสิทธิ์คนพิการของเรา ให้มันถึงพวกเราจริงๆนะครับถึงมือคนพิการจริงๆนะครับ แล้วผมมีข้อ ที่จะต้อง นะครับข้อห้ามสำคัญที่สุดก็คือหนึ่งนะครับ ผู้นำคนพิการของเรานะครับไม่ว่าจะใครแล้วแต่นะครับที่ได้การจ้างงานมานะครับ เมื่อมอบหมายให้พวกเรานะครับให้พวกเรา ได้งานทำไปนะครับห้ามไปเก็บเงินนะครับ กับคนพิการแม้แต่บาทเดียวเลยหรือผู้ดูแลคนพิการ แล้วก็ห้ามไปเก็บเงินกับผู้ประกอบการด้วยนะครับผมอยากให้พวกเราทำงานแบบจิตอาสาจริงๆนะครับ อยากให้พวกเราได้เงินเหล่านี้ถึงมือพวกเรา แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับอยากให้ทำเป็นต้นแบบที่ดีเป็นสมาคมที่ดีนะครับเราไม่ได้มาทำงานเพื่อหวังผลประโยชน์ ใดๆเข้าตัวเรานะครับหรือเข้า องค์กรของเราเราอยากให้คนพิการได้เงินตรงนี้ไปเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยากให้พวกเราเคร่งครัดในกฎตรงนี้นะครับขอเชิญคุณหน่องดำเนินการต่อเลยครับขอบคุณมากครับ